V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้ก ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
มาถึงคู่นี้ครับ เอื้องปอยและก็ตุ๊กตาครับ ในรอบนี้ทั้งคู่ต่างก็จัดเพลงโปรดของตัวเองมาโชว์บนเวทีนี้นะครับ เอื้องปอยเราได้เห็นพลังเสียงที่แบบไม่น่าเชื่อจริงๆ ส่วนตุ๊กตาครับ ในรอบนี้ได้เห็นถึง inner จากใจของเธอบนเวทีนี้ครับ
หากคืนนี้
ว้าว
มีดาวอยู่ล้านดวง
รอบน็อกเอาท์เตรียมเพลงยังไงก็ พี่สแตมบอกให้หาเพลงที่เราร้องอยู่แล้ว ประมาณว่าเราชอบ แล้วหนูบอกอยากร้องเพลงดาว พี่สแตมก็บอกเออก็หนูยังไม่เคยร้องเพลงช้าเลยอะค่ะ เขาพี่สแตมบอกว่าเออลองร้องดูก็น่าจะดี แล้วพี่คริสตินเขาเสียง เล็กๆเหมือนกันก็น่าจะร้องได้
คำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง
ที่ชอบเพลงนี้ใช่ไหมคะ หนูชอบเนื้อหาเพลงอะค่ะ มันเหมือนจะสิ้นหวังแต่มันก็เหมือนจะมีหวัง ตอนแรกหนูฟังเพลงนี้จากเวอร์ชันพี่โจวงพอสค่ะ โอ้แล้วพี่โจร้องแบบ อื้อหือ บีบกระแทกจิตมากเลยอะแบบ อื้อหือแม่คุณ หนูว่าชอบพี่โจมาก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 อยู่แล้วอะไม่เคยเจอหรอกแต่แต่ชอบอะ
ช่วยบอกกับฉันให้รู้ ให้มั่นใจ
รอบนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ ตื่นเต้นกังวล สติแตกโอ้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยอะเหมือนเหมือนเพิ่งมาครั้งแรกเลยอะ
Spend all your times waiting for that second chance, for the break that will make it okay.
สำหรับรอบน็อกเอาท์นะคะ ก็เลือกเพลง Angels ของ Sarah McLachlan ค่ะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นตัวเองสุด เพลงเพลงนี้จริงๆ มันเป็นเพลงประกอบหนังเรื่อง City of Angels นะคะ หนังก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเทวดาตกหลุมรักมนุษย์อะไรประมาณเนี้ย ตอนแรกยังไม่ได้ดูหนัง แต่ว่าชอบเพลงนี้เพราะว่าฟังพี่ปามี่ร้องในคอนเสิร์ต เพลงนี้แบบ ใช่เลยมันอินมากเลยอ่ะ ก็เลยกลับไปฟัง แล้วกลับไปร้อง แล้วประจวบเหมาะกับแบบเวลาใครมีปัญหาอะไรอ่ะ แล้วเราชอบร้องเพลงนี้ในร้าน แล้วเขาจะรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเองโดยที่อ๋อเหรอ เพราะว่ามันให้กำลังใจเราเหมือนกัน ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันแบบ มันมีที่ทางของมันอะไรอย่างเงี้ย
Angel, fly away from here,
โอ้โห
from this.
สองรอบแรกค่ะ คือทุกคนจะแบบ มองอาจจะมองตุ๊กตาว่าเป็นแบบ เออน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่คืออันนี้จะแบบเหมือนนิ่งขึ้นแล้วก็ คือจะเหมือนมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้มีแต่มุมแบบอย่างนั้นนะ เราแบบซีเรียสได้ ถามว่าจริงจังกับชีวิตไหมก็จริงจัง
In the Arms of the angel, fly away from here.
V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย Toyota Prius น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล อาหารแมวมีโอ
การเลือกเพลงที่มีความหลังกับตัวเองมากๆแบบนี้นะครับก็เลยทำให้การ perform ในเรื่องของเสียงร้องและก็อารมณ์สามารถทำให้ตุ๊กตาเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปได้ครับ
Spend all your time waiting for that second chance, for the break that will make it okay. It always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day.
วันนี้ได้ร้องกับน้องปอย
ค่ะ
คิดไหมครับว่า จะเป็นเราเข้ามาถึงในรอบไลฟ์สดแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าน้องปอยกับตุ๊กตาสนิทกันมาก แบบตอนซ้อมก็จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาร้องน้องก็วาดรูปให้ ร้องเพลงด้วยกันแล้วตกใจตอนเขาจับคู่แล้วอ้าวเอื้องปอย อยู่ด้วยกันเหรอ
ช็อกไหมครับถามจริงๆว่าเพราะว่าต้องได้ร้องคู่กับน้อง
มันจะไม่เหมือนตอน
Battle
battle ค่ะ ตอน battle มันเหมือนแบบความรู้สึกมันจะพุ่งพล่านมากกว่านี้ แต่อันนี้เหมือนแบบว่า ได้ร้องกับน้อง ที่เราแบบเฮ้ยสนุกน้องเขาก็สนุกน้องเขาเป็นคนไม่คิดมากเราก็เลยไม่คิดมากไปด้วยพอน้องสนุกน้องเต็มที่ของน้อง
อืม อืม
เราก็เลยเต็มที่ของเรา เพราะฉะนั้นเพลงที่เราร้องมันสงบมาก
You are part from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms.
ตอนตอนตุ๊กตาร้องจับ มันเป็นไม้กางเขนอะ
จับไว้ก่อนเลย
จับอย่างเดียวเลย เพราะว่าแบบอย่างที่พี่แตมพูดค่ะ คือมันยากมากที่จะไม่ไม่คุมให้ร้องไห้ เพราะว่าเพลงนี้มีความหลัง
ใช่
แล้วมันต้องแบบโฟกัสอย่างเดียวเลย
Some comfort here.
ต้องพูดถึงน้องปอยหน่อยสนิทกันมากเป็นพี่เป็นน้องกันขนาดนี้วันนี้ร้องเพลงด้วยกันอยากจะบอกอะไรน้องปอยบ้างครับ
น้องปอยเป็นคน ไม่ใช่แค่น่ารักค่ะ เขามีพรสวรรค์มาก เหมือนมันอยู่ใน ดนตรีมันอยู่ในข้างในเขาไปแล้วอ่ะ มันแบบทุกอย่างที่เขาเหมือนเหมือนที่พี่สแตมพูดเลย เขาทำออกมาแบบมันมาจาก inner ซึ่งหลายคนหรือนักร้องหลาย ๆ คนอ่ะ มันยากที่จะมีตรงนี้
เพราะฉันไม่อาจ ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเรานั้นจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ฉันที
ลูกเก่งมากที่ที่ไม่ร้องไห้ออกมาเมื่อกี้ คือรู้ว่าการจะมาเลยนะ ก็ สมาธิดีมากปอย ปอยน่ารักมากเลยเมื่อกี้ครับพี่น้องคู่นี้ผมก็ต้องเลือกคนหนึ่งเข้ารอบต่อไปนะครับ ขออนุญาตเลือกตุ๊กตาครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณตุ๊กตาด้วยค่ะ
สามารถติดตามกันได้นะครับ บรรยากาศสนุกๆ แบบนี้ยังมีให้ดูกันอีกเพียบเลยครับ ใน V Reporter Presented by TrueMove H นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลา หนึ่งทุ่มถึง หนึ่งทุ่ม สิบห้า ในรูปแบบปกติครับ ทางช่อง True Music True Vision หกสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ส่วนในรูปแบบความชัดระดับ High Definition ก็ที่ True Music HD ครับ True Vision หนึ่งร้อยสิบสี่ และกลับมาเจอกันใหม่ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ